โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะฮะเป็นในส่วนของกิจกรรมตู้ชุดล้วนหัวขาวในตำนานนะครับผมอันนี้ก็เป็นในส่วนของกิจกรรมชุดทั้งหมดเลยนะครับเป็นในรูปแบบตู้สุ่ม8ทีนะครับผมแล้วก็มันมีในส่วนของตู้ แบบชุด ทุกช่องอ่ะนะครับแล้วก็มีในส่วนของชุดหัวขาวด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับผมว่ามันจะ มาในรูปแบบ กี่เพชรนะครับ ชิ้นละกี่เพชรแล้วก็มันสามารถออกซ้ำหรือว่ายังไงก็ต้องไปลองดูในเกมกันนะครับผม ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากน้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วไปดูคลิปกันเลย Let's go ขอแนะนำเพจ Cookie Land Shop บริการเติมเกม Free Fire และมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถเติมผ่าน UID หรือเติมผ่าน ID Password สะดวกรวดเร็วแน่นอนนะครับ ต้องเพจ Cookie Land Shop โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ EXD Gamer นะครับ โอเคผมสำหรับกิจกรรมค่ำคืนนี้นะครับเป็นในส่วนของกิจกรรมชุดหัวขาวในตำนานนะผมเป็นตู้สุ่มก็คือชุดนี้เลยนะครับผมนี่ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมเอาออก2ชิ้นนะครับเพื่อเป็นการ ยังไงวะเขาเรียกว่าไงวะ ออก2ชิ้นอ่ะง่ายๆคือออก2ชิ้นนะครับ น้องๆขาดแต่นี้คือถ้าเรา บางทีคือแบบเราต้องการหัวขาวแต่เราต้องสุ่มให้หมดไงนะผมบางทีมันไม่ได้ออกหัวขาวเลยมันก็อยู่ที่ดวงนะครับ อยู่ที่ดวงของน้องๆว่าน้องๆจะออกอะไรนะผมบางทีคือแบบออกชิ้นอื่นแบบนี้ก็ต้องเสียเพชรฟรีนะผมก็ มันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับกิจกรรมนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันดูนะผมว่ามันจะ หมดกี่เพชรนะครับแนะนำให้เอาออกชิ้นที่มีแล้วนะ2ชิ้นนี้นะไปออกเลย เพราะแบบที่มีแล้วไง ครั้งแรกก็ลดเหลือ149นะครับผมลด 50% จาก299เพชรนะผมแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะแบบ300เพชรแน่นอน299เพชรแน่นอน ไป หมดไปเลยไปเอา มาลุ้นกันนะครับผมว่ามันจะ ผมว่า มันคุ้มปะ ชุดละ300เพชรอะมันก็คุ้มอยู่แหละนะผมไม่รู้อะคุ้มไม่คุ้มอะก็สุ่มไปเลยไป หลังจากนั้นก็ชุดละ300เพชรแล้วนะครับผม อุ้ยออกซ้ำมันมีสิทธิ์ออกซ้ำเลยนะ ก็ดูดีๆนะผมบางทีแบบน้องๆคนไหนที่แบบไม่อยากเสียเพชรเยอะก็ รอดูกิจกรรมแบบ หัวขาวทีเดียวเลยนะผมนี้ดูดิ สาวพันข้าวเหนียวนี้เป็นชุดบางทีชุดถูกชุดแบบไม่ต้องการนะเกมเอามาใส่อะ 299คูณ8นะครับผม299คูณ8ถ้าเหมาตู้ก็ 2,392 เพชรนะครับแต่คือครั้งแรกลดเหลือ149ไงนะผม ก็เป็น 2,243 เพชรนะครับผมถ้าเหมาตู้จริงๆนะถ้าเอาทุกชุดเลยนะครับผมไป ลองดูว่าหัวขาวจะออกชิ้นไหนนะครับ มันน่าจะล็อกหัวขาวแน่นอนเลย ชุดอะไรวะบางชุดพี่ก็ไม่รู้จักว่ะ ไปครับผม ไปครับไปครับ บางชุดก็ไม่รู้จักนะบางชุดก็พี่ไม่รู้จักนะ นี่ก็เป็นชุดผู้หญิงชุดนี้ก็คือชุดอะไรวะ สวยนะ อ๋อเป็นชุด นานแล้วแหละไอชุดบางชุดอะนะครับ เอานี่คือพี่ได้หัวขาวแล้วนี่ เออว่ะมันก็แบบ มันไม่ได้เป็นของไอ้นั้นขนาดนั้นนะบางทีคือแบบสองชิ้นนี้ส่วนมากมันจะแบบออกยากไงนะผมชุดแรแต่นี่คือแบบเป็นขั้นเดียวกันหมดเลย ชุดอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรงั้นเดี๋ยวพี่ขอไม่เอาต่อแล้วกันนะครับ เพราะมันไม่ค่อยสวยไง นี่บางชุด โอเคถ้าเหมาตู้ก็ 2,000 กว่าเพชรนะครับผมลองไปสุ่มไปลุ้นกันดูนะครับ เป็นกิจกรรมชุดฟรีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้เวอร์วังอลังการหรือว่าสำรองกองเกงอะไร ถ้าน้องๆต้องการหัวขาวก็ลองไปสุ่มดูเผื่อดวงดีได้หัวขาวครั้งแรกนะครับผม ชุดก็ สวยๆเยอะนะครับชุดนี้อย่างเช่นชุดนี้ก็สวยเยอะ ก็ลองไป สุ่มไปลุ้นกันดูนะครับผมเผื่อแบบดวงดีได้หัวขาวครั้งแรกนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมชุดนี้ก็น่าจะแบบ มาในขั้นปะไม่รู้ว่า มาในเอ้ยไม่ใช่ขั้นดิมาในแบบ แลกแบบเนี้ยแลก แลกแบบไหนวะแลก
I have a vision.
เป็นไอ้ลูกแก้วนั่นอะ อ๋อลูกแก้วนี้ลูกแก้วนี้นะผมมาแบบนี้ เห็นมั้ย โอเคก็จะประมาณนี้นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผม คลิปหน้าพี่จะมารีวิวอะไรอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพี่ว่าจะมารีวิวในส่วนของวิธีการรับเพชรฟรีนะผมใครอยากดูก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับผมประมาณ9 โมงแหละนะครับผมเดี๋ยวพี่จะมาลงให้นะครับผมไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีบ๊ายบายครับ